จริงเดือนตุลาคมนี้คอร์ส ปฏิบัติธรรม เยอะแยะไปหมดนะ ทั้ง ปลุกพระในใจเสกให้ถึงธรรมทั้งคอร์ส อยู่อย่างมีความหมายไปอย่างมีคุณค่านะ คอร์สวัดใจที่ศูนย์จิตภาวนาชินวงส์ นะ ทั้งเทศกาลวันออกพรรษาตักบาตรเทโวโรหณะนะ ทอดกฐิน นะ รวมถึงภาวนานุบาลด้วยนะ มาจำวันที่ไม่ได้แล้วนะโยมก็ตามดู นะทางเพจ ชินวงศ์นะเพจณวังหินนะ เรียกว่า กิจกรรมแน่นอยู่ทั้งเดือน นะ แล้วก็เดือนหน้าก็จะมี ทอดกฐินที่ศูนย์ จิตภาวนาชินวงศ์แล้วก็มีปลุกพระในใจ นะ เพราะฉะนั้นก็ กิจกรรมต่างๆเหล่านี้สร้างขึ้นมาก็เพื่อให้ คนได้มีโอกาส ทำงานได้ฝึกพระฝึกโยม นะ ฝึกคนทำงานด้วยฝึกโยมที่จะมาประพฤติปฏิบัติด้วยนะ รวมถึงคอร์ส 21 วันปฏิบัติธรรมออนไลน์ด้วยนะเดือนตุลาเนี่ยนะแน่นไปหมด นะ เพราะฉะนั้นก็ รู้สึกว่าเปิดรับสมัครแค่วันเดียวเต็มแล้วนะรับแค่15คน คอร์สออนไลน์ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ นะ โยมก็มาปฏิบัติที่วัดเอากันแล้วกันนะคอร์สออนไลน์คงจะนะพอเดือนตุลาผ่านไปแล้วทีนี้คงจะยาวนะพฤศจิกาธันวาเนี่ยอาตมาก็ไม่ค่อยได้อยู่วัดแล้วนะ มีเรื่องจะต้องเดินทาง หลายหลายที่นะ เจอทีก็มกราไปแล้วนะ แล้วก็ยังมีบวชนาคหมู่ด้วยนะที่ 13 นี่นะ 13 ตุลาคม ท่านใครสนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมอะไรตรงไหนยังไงก็ เลือกเอา นะ แล้วก็ ควรจะต้องเร่งรีบนะในการที่จะฝึกตัวเองนะเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับ โลกของเราต่อไปนี้นะ เราจะเห็นได้ว่า ปีนี้ตลอดทั้งปีที่ผ่านมานี่เรื่องของ ภัยพิบัติอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะนะ แล้วก็ ไอ้สิ่งที่หนักกว่าภัยพิบัติอย่างอื่นคือเรื่องของ Great War เนี่ย ที่ตอนนี้เริ่มเป็นกระแสแรงมากขึ้น ก็คือสงครามโลกครั้งที่3นะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะว่า ตอนนี้ก็เห็นความรุนแรงของสงคราม นะ ในการที่เราได้ฝึกจิตฝึกใจตัวเองไว้ก่อนนะอย่างน้อยก็ช่วยให้เรา นะต้อนรับ ความทุกข์ความยากลำบากอะไรของชีวิตที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนว่าถ้าสงครามมาเนี่ย ไม่ได้น่าสนุกแน่นะ ข้าวยากหมากแพง นะ บรรยากาศจะต่างจากตรงนี้ละนะมันไม่เอื้อละนะ สิ่งที่มันจะเป็นสัปปายะทั้งหลายมันก็จะค่อยๆหายไปนะ หรือภาษา พระใช้คำว่าสมบัติเนี่ย นะกาละสมบัติเนี่ยนะ สมบัติคือความถึงพร้อมของกาลเวลาอันเหมาะสมในการที่จะพูดปฏิบัติอย่างเงี้ย มันจะน้อยลง นะมันจะกลายเป็นกาลวิบัตินะ เอาแค่วิ่ง หลบลูกระเบิดอย่างเดียวนี่ก็แย่แล้วนะ เราไม่รู้จะมีนิวเคลียร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย นะ เพราะนั้นก็ รีบฝึกตัวเอง นะ เอาแค่ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างเดียวนี่ก็ย่ำแย่แล้วตอนนี้นะ หลายคนก็อยู่ด้วยความวิตกกังวล น้ำจะท่วมบ้านไหม นะ แผ่นดินจะไหวภูเขาไฟจะระเบิดหรือเปล่า อะไรสารพัด นี่เป็นเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นกับโลกของเราต่อไปเนี้ยนะคงไม่ ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะ ไหนจะโรคระบาดนะ ที่จะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนะมันจะเป็นเรื่องของข่าวลือนะ จริงแล้วพระเจ้าก็ไม่ได้สอนให้เชื่อเรื่องของข่าวลือแต่ว่าแนวโน้มมันมาอย่างนั้นจริงๆ นะเราไม่รู้เลยว่า ไอ้เชื้อโรคที่มัน ถูกฝังอยู่ในน้ำแข็งมาหลายล้านปี นะพอน้ำแข็งมันเริ่มละลายนะ มากๆเข้าเชื้อโรคพวกนี้จะกลับมาอีกไหมอะไรเงี้ย นะ ทั้งเชื้อโรคที่ มันอยู่กับโลกมานานกับเชื้อโรคที่คนไปสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ย นะ อีกเยอะแยะมากมาย นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องที่ มันถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งก็ดี ความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมันก็ช่วยให้เรากระตุ้นให้เราได้หันมาฝึกจิตฝึกใจตัวเอง นะหันเข้ามาหาคำสอนของพระพุทธเจ้า นะหันมาศึกษาเรื่องของพระศาสนา นะ เอาเข้าจริงแล้วนี่ ต่อให้เรามีความรู้สึกว่า ฉันเป็นคนสมัยใหม่ไม่ค่อยจะสนใจเรื่อง ศาสนาไม่สนใจเรื่องงมงายไร้สาระตามกระแสตามค่านิยมของสังคมยุคนี้ นะซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยคนทุกข์ยากลำบาก นะ ก่อนที่ศาสนาจะเกิดคนก็เกิดภัยพิบัติอย่างนี้แหละนะ แต่ว่า คนสมัยก่อนไม่มีคำตอบว่า มันเกิดอะไรขึ้นมามันจะอยู่ทำไมแผ่นดินมันไหวทำไมภูเขาไฟมันระเบิด ทำไมน้ำมันท่วม นะ มันก็มักจะ คิดถึงว่าน่าจะมี ผู้สร้างเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาน่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย นะคนก็เลยสร้างเทพพระเจ้าขึ้นมานะ ถ้าเราไปดู พื้นฐานของความเชื่อของทุกภูมิภาคก็จะเห็นเรื่องของเทพทั้งหลายเยอะแยะไปหมดนะ เป็นเทพปกรณัม แต่ละท้องที่ก็จะมีความเชื่อแตกต่างกันไปแต่ถ้าเราไปศึกษาดูให้ดีก็จะเห็นว่า นะเป็นความเชื่อลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะแล้วแต่จะชื่อเรียกแตกต่างกันไป นะเรามีความเชื่อในเรื่องของ creator ผู้สร้าง โลก นะ แล้วต่อมาก็เริ่มมีพวก เขาเรียกกลุ่มจารวากนะกลุ่มวัตถุนิยม นะ ที่แหวกแนวออกมาก็คือ ไม่เชื่อเรื่องพวกนั้นเลยเชื่อว่าคนตายแล้วก็จบ นะไม่มีเทพผู้สร้างอะไรที่ไหนไม่มีความดีไม่มีความชั่ว นะ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไม่มีอยู่ตายแล้วก็จบเนี่ยก็จะมีกลุ่มพวกนี้เกิดขึ้น ไม่ได้เพิ่งเกิดวันนี้นะแต่เกิดมา หลายพันปีแล้วในความเชื่อทุกอย่างในโลกเนี่ยไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้ทั้งนั้นแหละ นะ ทีนี้วัตถุนิยมว่าเราทีนี้ก็อาจจะมองมาถึงกลุ่มของ ความเชื่อทางวิทยาศาสตร์ทั้งหลายนะที่เราไม่ได้เชื่อเรื่อง ว่าจะมีเทพมีอะไรใดๆทั้งสิ้นนะเดี๋ยวนี้มีคำตอบทางวิทยาศาสตร์ มากมายที่พยายามที่จะเอามาอธิบายกัน ซึ่งบางอย่างก็ยัง คลุมเครือนะ บางอย่างก็ได้คำตอบแล้วว่าอย่างเช่นทำไม แผ่นดินไหวทำไมภูเขาไฟระเบิดทำไมมันถึงเกิดคลื่นสึนามิอะไรพวกนี้อันนี้มันมีคำตอบ ทางวิทยาศาสตร์รองรับแต่บางเรื่องบางอย่างมันไม่มีคำตอบ แม้กระทั่งทางวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่มีคำตอบอยู่อย่างนั้นแหละ นะบางเรื่องบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานี่ นะ ทีนี้ก็จะมีอีกหลายกลุ่มนะที่มีความเชื่อมั่นในเรื่องของศาสนา นะทีนี้ปัญหาก็คือ คนที่เชื่อมั่นในเรื่องของศาสนาเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะติดอยู่แค่เปลือกของศาสนา พวกที่ติดอยู่แค่เปลือกของศาสนานี่ก็จะเอาศาสนาเป็นข้ออ้างในการที่จะ ดูถูกดูหมิ่นฆ่าฟันทำลายคนที่มีความเชื่อทางศาสนาที่แตกต่างกันไป นะ โดยอ้างว่า ศาสนาชั้นดีกว่าศาสนาแก อะไรเงี้ย มันจะมาดูถูกดูหมิ่นศาสนาฉันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เกิดการฆ่าฟันทำลาย จนกระทั่งมีสงครามเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเห็นไหม ความเชื่อเรื่องศาสนาตั้งแต่สงครามครูเสดก่อนครูเสดก็มีมาแล้วที่จริง นะ จนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันนี่เราก็มักจะเอาเรื่องของศาสนาเนี่ยมาเป็นข้ออ้างในการฆ่าฟันทำลายกันแม้กระทั่งในประเทศไทยเราก็มี นะ ทีนี้คนที่เข้าถึงแก่นของศาสนาจริงๆนะก็ไม่มาทะเลาะกันเรื่องพวกนี้ นะ พอเข้าถึงแก่นจริงๆก็จะเห็นว่าเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมด นะเป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดยังไงก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศาสนาที่นับถือเทพเจ้าหรือไม่นับถือเทพเจ้าก็ตาม นะที่เขาเรียกว่าเทวนิยมกับอเทวนิยม นะหรือกลุ่มของเอกเทวนิยมเชื่อในเทพเจ้าองค์เดียวหรือ พหุเทวนิยม เชื่อในเรื่องของเทพหลายองค์อะไรก็แล้วแต่ นะหรือกลุ่มที่ไม่เชื่อเรื่องของเทพพระเจ้าผู้สร้างเลยก็ตาม นะพอเข้าถึงแก่นจริงๆแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่า นะ ไม่ว่าจะเรียกว่าเทพหรือไม่เรียกว่าเทพจะเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องเดียวกันคือเรื่องของธรรมชาติทั้งหลายที่เป็นผู้สร้างขึ้นมานะ เป็นผู้สร้างเป็นผู้ดลบันดาลให้เกิดสิ่งโน้นสิ่งนี้ขึ้นมาโดยธรรมชาติตามเหตุตามปัจจัยของเขา นะ มันสมัยก่อนก็จะมีหลวงพ่อพุทธทาสที่ท่านออกมาพูดเรื่องพวกนี้แล้วก็ กลายเป็นว่า หลายศาสนาก็ได้เข้าไปสนทนากับหลวงพ่อพุทธทาสแล้วก็มีความเชื่อในลักษณะเดียวกันอันนี้คือคนที่เข้าถึงแก่นของศาสนาแล้ว คือไม่มาติดอยู่ในเรื่องคับแคบ แค่ว่าใครเป็นผู้สร้างแล้วไม่ใช่ผู้สร้างแล้ว พอมองเห็นเป็นเรื่องเดียวกันก็คือ ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่ นะ เป็นเรื่องของธรรมชาติล้วนๆนะแม้กระทั่งเทพทั้งหลายก็คือธรรมชาติล้วนๆ ที่จะเป็นผู้ สรรสร้าง สรรพสิ่งทั้งหลายให้มันเกิดขึ้น นะมันกลมกลืนเป็นอันหนึ่งเดียวกัน จนกระทั่งมีคำพูดว่าทุกศาสนาก็สอนให้เป็นคนดีทั้งนั้นนะ แต่นี้ดีระดับไหนแค่นั้นเองแต่นี้ถ้าเราเข้าไปถึงเรื่องของแก่นของศาสนาจริงๆเนี่ย นะไอ้ความดีอย่างเงี้ยมันจะเป็นระดับเดียวกันทั้งหมดเลยก็คือระดับที่จะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติไม่มาขัดแย้งกันไม่เอาเรื่อง ความเชื่อที่แตกต่าง มาทะเลาะเบาะแว้งกัน นะ มันถ้า ทุกคนมันมีความเชื่ออย่างเดียวกันอย่างเงี้ย นะมันก็จะยอมรับความจริงได้ อย่างหนึ่งก็คือตอนนี้เราเห็นแล้วว่าการที่ธรรมชาติกำลังลงโทษมนุษย์อยู่เนี่ย มันเป็นเพราะเหตุปัจจัยที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเองทั้งนั้น นะไม่ใช่เทพเจ้าที่ไหนกำลังมาลงโทษ นะ นี่คือผลแห่งกรรมหรือผลแห่งการกระทำ นะที่มนุษย์สร้างขึ้นที่จริงไอ้คำว่ากรรมกรรมเนี่ย นะภาษาอังกฤษก็ใช้ทับศัพท์คำว่ากรรมะ เนี่ยอยู่แล้วนะฮะ นะ เพราะอะไรเพราะฝรั่งก็เริ่มมีความเชื่ออย่างเงี้ยมากขึ้นยอมรับ แนวความเชื่อในแบบพุทธศาสนาอย่างเงี้ยมากขึ้นที่จริงไม่ใช่เฉพาะของพุทธศาสนาคำว่ากรรมนี่ นะในศาสนาฮินดูเดิมเขาก็มีใช้อยู่แล้ว นะแต่ว่าก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นว่าอันนี้คือ เรื่องของกรรมและที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วเราก็ได้รับผลอย่างเดียวกัน จะมีความเชื่อเรื่องศาสนาต่างกันขนาดไหนแต่ว่าผลที่เราได้รับอยู่ตอนนี้คือเราได้รับอย่างเดียวกันเลย คือความทุกข์ยากลำบากจากธรรมชาติทั้งหลายที่กำลังส่งผลสะท้อนย้อนกลับ มาที่ตัวของเราเองนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะ เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าตอนนี้คงจะต้อง ย้อนกลับมาดูที่ นะตัวเราเองละนะจะเชื่อเรื่องศาสนาหรือความหมายของว่าศาสนาในความหมายจริงมันคืออะไรอย่างเงี้ยเช่น ฝรั่งใช้คำว่า religion อย่างเงี้ยนะ religion ของฝรั่งเขาก็คือมีเทพเจ้าผู้สร้าง นะแต่ว่า ศาสนาในความหมายของพุทธไม่ได้แปลว่าจะต้องมีใครมาสร้าง นะศาสนาในความหมายของพุทธคือคำสอน เรามีศาสดาคือครูผู้สอนเรามีสาวกก็คือผู้ฟัง เรามีศาสนาคือคำสอน นะความเชื่อของเราเป็นเรื่องพื้นฐานเรียบง่ายอย่างนี้เรามีครูที่จะคอยแนะนำ นะแล้วก็มี follower มีคนเดินเชื่อตาม แล้วประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอน ในแบบนั้น นะแล้วก็ได้รับผลแห่งการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของครูบาอาจารย์ นะแล้วก็เกิดเป็นความเชื่อขึ้นมาเกิดเป็นศาสนาขึ้นมา นี่ถ้าเรามองในแง่มุมของพุทธก็จะเห็นว่าพุทธเจ้าไม่ได้ใช้คำว่าศาสนาด้วยซ้ำไป พุทธเจ้าใช้คำว่าพรหมจรรย์นะประพฤติพรหมจรรย์ ต่อมาก็ใช้คำว่าธรรมวินัย ธรรมวินัยจะเป็นศาสดาแทนเราหลังจากที่เราปรินิพพานไปแล้วอย่างนี้นะ พรหมจรรย์แปลว่าการประพฤติที่ประเสริฐนะ พูดง่ายๆคือถ้าคิดดีทำดีพูดดีแล้วนะชีวิตก็ดีเองนี่นะอันนี้คือ ความเชื่อในแบบพุทธศาสนา นะโดยที่ไม่ได้ให้ยึด ในตัวของศาสดาด้วยซ้ำไป นะเพราะหลังจากที่ศาสดา ปรินิพพานไปแล้วหรือพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือตายจากโลกนี้ไปแล้วแล้วสาวกจะยึดถืออะไรต่อ นะพระเจ้าไม่ได้แต่งตั้งศาสดาองค์ใหม่มาสืบทอดนะแต่ว่าให้ใช้ธรรมวินัยนั่นแหละเป็นตัวแทนในการที่จะใช้ นะเป็นหลักยึด สำหรับดำรงชีวิตก็ย้อนกลับไปที่ตัวพรหมจรรย์เหมือนเดิมนั่นแหละก็คือเอาหลักของ นะธรรมวินัยนั่นแหละนะเป็นข้อประพฤติอันประเสริฐ นะที่จะทำให้ชีวิตเราดำรงอยู่ได้ดำเนินไปได้อย่างนี้เป็นต้น นะโดยที่ไม่ทำให้ชีวิตตกต่ำมากไปกว่าเดิม นะ อันนี้คือเรื่องของพุทธศาสนา นี่เราก็เห็นว่าคำสอนในลักษณะอย่างเงี้ยในระดับจริยธรรมอะไรพวกนี้มีอยู่ในทุกศาสนา มีอยู่ในทุกคำสอน ในลัทธิความเชื่อจะเรียกว่าศาสนาก็ได้หรือจะเรียกว่าลัทธิ จะเรียกว่าอะไรก็ช่างเถอะนะที่เขา นะสอนคนให้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ให้ทำแต่ความดีงาม ให้สร้างประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ผู้อื่นแก่โลกใบนี้นะ ความเชื่อพื้นฐานพวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องเดียวกันทั้งหมดเลย นะแม้กระทั่งในเรื่องของศีลห้าอย่างเงี้ยเราก็เห็นว่าศีลห้าไม่ได้เพิ่งเกิดเพราะว่า ผู้เจ้าทรงบัญญัติขึ้นมาไม่ใช่ศีลห้ามีมาก่อนหน้านั้นแล้ว นะเป็นกฎระเบียบวินัยพื้นฐานของสังคมในยุคนั้นอย่างเงี้ย อาจจะมีบางศาสนาที่มีความเชื่อแตกต่างกันไปแต่นี้ถ้าเราไปดูพื้นฐาน อย่างทำไมของ อิสลามเขาไม่กินหมูอย่างนี้เป็นต้นก็เพราะหมูในยุคนั้นนะมันเข้าไว้ เลี้ยงปล่อยเพื่อให้กินของสกปรกนะถ้ากินหมูจะเกิดเชื้อโรคอะไรต่างๆ ตามมานะทำไมก็ไม่เชื่อเรื่องรูปเคารพก็เพราะเหตุว่าคนในยุคนั้นมัน มีรูปเคารพกันเยอะแยะแล้วก็ทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องของรูปเคารพ นะเพราะฉะนั้นศาสนาอิสลามเกิดขึ้นก็เลยบัญญัติว่าไม่ให้เชื่อในเรื่องของรูปเคารพต่างๆนะเขาจึงไม่มีรูปเคารพ นะ เหมือนของพุทธเราที่มีพระพุทธรูปที่จริงแล้วพุทธรูปเองก็เกิดในภายหลังทั้งนั้นนะ ในยุคแรกๆเองสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาคืออะไรก็คือ สัญลักษณ์ของรูปธรรมจักร นะ แล้วก็มีกวาง นะนอนอยู่สองข้างถ้าเราเคยเห็นภาพพวกนี้นะโดยเฉพาะในสายวัชรยานจะเห็นภาพอย่างเงี้ยอยู่ทุกวัดนะทุกซุ้มประตูวัดนะเขาก็จะมีภาพธรรมจักรแล้วก็กวางนอนอยู่ นะหมายถึงอะไรก็หมายถึงว่าพระเจ้าทรงแสดงธรรมจักรที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน นะ มฤคทายวันก็คือป่าที่ให้อภัยแก่พวกกวางพวกเก้งพวกเนื้อทรายอะไรทั้งหลายเหล่านี้ นะเป็นป่าที่ห้ามล่าสัตว์ว่างั้นเถอะ นะซึ่งเป็นที่เหาะลงของบรรดาฤาษีทั้งหลายนะเขาเรียกอิสิปตนะ อิสิคือฤาษีปตนะคือตกลงหรือเหาะลงมาของพวกฤาษี ที่ชอบแวะเวียนมาในป่าแห่งนี้เพราะว่ามี สถานที่รื่นรมอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะอันนั้นคือสัญลักษณ์เบื้องต้นของพุทธศาสนา นะ เพราะนั้นจะมีรูปเคารพไม่มีรูปเคารพจะมีสัญลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่จริงก็ไม่ได้สำคัญหรอกอันนี้แล้วแต่พื้นฐานความเชื่อ ที่มาที่ไปของแต่ละศาสนาซึ่งแตกต่างกันไป นะแต่ที่สำคัญก็คือเราเข้าถึงแก่น ของศาสนามากน้อยแค่ไหนนะวันนี้อาจจะพูดกว้างๆให้ฟังนะ ไอ้ที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่า อาตมาเองเนี่ยเรียนปรัชญามา เพราะฉะนั้นคนที่เรียนจบสายปรัชญามาเนี่ย นะจะไม่ให้ความสำคัญหรือให้ค่ากับศาสนาตัวเองมากซะจนขนาดเหยียบศาสนาอื่นหรือยกย่องศาสนาตัวเองมากกว่าศาสนาคนอื่น เพราะเชื่อว่า ในทุกความเชื่อนั้นล้วนแล้วแต่มีที่มาที่ไปแล้วแต่ละความเชื่อนั้นมันเหมาะสมกับเขาในยุคนั้นๆนะเหมาะสมกับคนในแต่ละภูมิภาค นะสายปรัชญาก็เชื่อกันอย่างนี้นะ สมมติว่าพุทธศาสนาไปเกิดในตะวันออกกลางเนี่ยคงจะไม่รุ่งนะไปเกิดในยุโรปเนี่ยคงจะไม่มีใครสนใจเหมือนกัน นะ คนเขาลำบากเดือดร้อนขนาดนั้นนะฝนแรงติดต่อกันหลายปีน้ำก็ไม่มีจะกินหนาวแทบตายอะไรเงี้ย นะหรือพุทธศาสนาจะไปเกิด ใน บริเวณขั้วโลกอะไรเงี้ยที่คนมันต้อง กินกวางกันเป็นอาหารหลักนะไม่มีพืชผักอะไรอย่างอื่นจะไปบอกว่าอย่าฆ่าสัตว์นะ มันไม่ได้นะเพราะอะไร นะเพราะว่า มัน การดำรงชีวิตมันต่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาเกิดที่อินเดีย นะเพราะฉะนั้นสังคมอินเดียในยุคนั้นเป็นสังคมที่สงบสุข นะเป็นสังคมที่ มีบ้านเมืองที่อุดมสมบูรณ์นะ ไม่ต้องอะไรมากแล้วถ้าเราศึกษาตอนที่เขาล่าอาณานิคมเนี่ยฝรั่งมันตื่นเต้นจะตายเพราะมาเห็นเครื่องเทศในอินเดียโอ้ทำไม มันอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้นะ จนเดี๋ยวนี้อินเดียแทบไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้นะเพราะว่า พวกบรรดาล่าอาณานิคมทั้งหลายมาเอาทรัพยากรของเขาไปเกือบหมดแล้วเนี่ยนะแล้วเราก็มองว่าโอ้นี่ ถ้าอังกฤษไม่มา ยึดอินเดียไว้เนี่ยก็คงไม่มีการศึกษาในแบบอังกฤษในอินเดียอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ได้อย่างหนึ่งก็เสียอีกหลายอย่างนะ อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า นะเราก็ศึกษาเรียนรู้ให้รอบด้าน และที่สำคัญก็คือทำความเข้าใจในคำสอนของศาสนาของตัวเองให้มันชัดเจน ให้เข้าไปถึงแก่นให้ได้แล้วมันจะไม่มีเรื่องที่ต้องมาทะเลาะเบาะแว้งกัน ไม่มีเรื่องที่จะมาขัดแย้งกันมันมีแต่แค่อยู่เรื่องเดียวคือจะพัฒนาตัวเองยังไง นะจะอัปเกรดตัวเองยังไงให้มันชีวิตมันดีขึ้นให้สภาพจิตใจมันสูงขึ้นกว่าเดิม เนี่ยมันสำคัญกว่านะเป็นอย่างนั้น ฝนตกอีกแล้วนะ <laughs> สวดมนต์กัน